พี่แอบกระซิบเขาดิว่าตุ้ยเป็นลูกค้าเลยว่าชอบเลยให้
ขอเขาเลย ส่วนลด
รู้จริงเรื่องปิ้งย่าง
<laughs> แต่มังกร <laughs> หน้าร้าน
จะต้องเลือกกินวันที่ไม่ไปไหนต่อ
<laughs>
ห้ามไปหาสาว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ๋อ
นี่ไปด้วยนะนี่ผมไปด้วยนะ ครับเอาเลยช่องรัดคิวแล้ว พี่เข้ามาเลย
มาเชิญครับเชิญเลยเอา แฟนคลับแฟนคลับพี่ตุ้ยเชิญ
แฟนครับ
ครับ
แฟนคลับ
ตรงนี้ แต่ครับตรงนี้แต่ครับแต่ฝั่งนี้
แบ่งไปฝั่งนั้น
เอาเดี๋ยวครับ ครับเคลื่อนไหว
หนึ่งสองสาม
ต้องพากัน
ระวังเสียงเข้ากล้องครับ
<laughs>
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปลุย
รู้เวลาแล้วใช่ไหม
7 โมงผมมานี่ครับผมไปป่ะพี่พรุ่งนี้ไปป่ะไปถ่ายผมป่ะ
มี
โอ้โหอะไรพี่ไม่ไปผมไม่ไปแล้ว
มีสีสัน
ว่ายน้ำไม่เป็น
อะไรโอ้
<laughs>
พรุ่งนี้ไปลุยพรุ่งนี้ไปลุย เดี๋ยวนี้ไปสอยรองเท้ามา ผมจะไปสอยรองเท้านี่รองเท้าเล่นกีฬาน้ำอ่ะทางน้ำอ่ะ
หมายถึงอะไรอ่ะ
มันเป็นรองเท้าผ้าใบที่มันแบบเปียกน้ำแล้วไม่ลื่นอ่ะ
เดี๋ยวทำไม่เรื่อง
จะเอาไปให้เขา
ไม่ใส่ไปลุยดิ
ใส่เอง
เอาไปให้เขาทำไมล่ะ
อ่า
ใส่ไปลุยเอง
แฟนคลับอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนกันหน่อย
นี่ไงพี่ก็ทำนี้
<laughs> อ่ะ
เออมามิพี่อยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ข้างๆ
รู้สึกว่าปีแล้วตุ้ยก็มาใช่ไหมครับ
ครับผมคราวที่แล้วของภาคใต้ครับแต่รอบนี้ของทั่วประเทศครับผมก็ ช่วยเหลือกันครับอีกเช่นเดิมครับครับ
<laughs>
เปิดแล้วนี่
ไม่
โอเคโอเค โอเคครับตุ้ยปีแล้วตุ้ยก็มาใช่ไหมครับ
ครับผมก็เป็นอีกปีหนึ่งครับกับพี่ๆแม่ๆแฟนคลับครับที่ ร่วมกันทำบุญกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งใหญ่กว่าคราวที่แล้วด้วยนะฮะกับ มหันตภัยในครั้งนี้นะครับผมก็ให้กำลังใจกันครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมไปช่วยด้วยฮะพรุ่งนี้ไปลงสนามเลยครับอยากไปว่ายน้ำครับผม
แล้วเราจะลงพื้นที่ที่ไหนครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปพระนครศรีอยุธยาครับผมก็ไปกับทางช่อง3เนี่ยครับพรุ่งนี้ก็คงได้เจอกันครับที่นู่นครับแต่เดี๋ยวไปช่วยด้วยตัวเองเลยครับวันพรุ่งนี้
แน่ใจว่าไปช่วยเขาไม่ใช่เขามาช่วยเรานะ